ดีตอนเช้าวันเสาร์ค่ะทุกคน นะคะ วันนี้ลอยกระทงที่เมืองไทยนะคะ Happy ลอยกระทงค่ะทุกคนนะคะ ส่วนที่นี่ก็ฮาโลวีนนะคะ เดี๋ยวผีเด็กๆ เย็นๆก็คงจะมาเดินเยอะแยะเพ่นพ่านไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวต้องเตรียมขนมอะไรไว้ให้เด็กๆด้วย นี่ก็จะเหงาๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าคิดถึงบ้านจังเลยค่ะ คิดถึงเมืองไทย ไม่ได้ลอยกระทงนานมากๆแล้วค่ะ เพราะว่า ไม่มีเพื่อนเลยที่นี่นะคะ ที่นี่ไม่มี คนไทยเราก็เลยไม่ได้จัดงานลอยกระทงนะคะ กำลังคิดอยากจะทำอยู่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวตอนบ่ายๆอาจจะนั่งหาอะไรมาทำกระทงไปลอยที่ทะเลดีกว่า คนเดียวก็ได้นะคะ กับ มิสเตอร์ต้มยำกับมิสเตอร์แอนดรู ก็เลยมานั่งพับนกนะ วันนี้เล่าเรื่องว่าทำไมถึงพับนกนะ บางคนอาจจะติดตามอาจจะรู้อยู่ บางคนอาจจะเข้ามาใหม่ไม่รู้นะคะ เพราะว่าพับนกตัวนี้นะคะ ให้ดูนะคะ ทำเป็นแค่งานอดิเรกนี่มันอย่างที่บอกค่ะ มันเป็นเมืองเล็กๆ แล้วก็ ห่างไกลความเจริญด้วย เราก็เลย เอ๊ะ วันหนึ่งอะค่ะ วันเกิดเด็ก เสร็จแล้วเนี่ย เราไม่รู้จะ ไปหาซื้อของขวัญที่ไหนให้ ก็เลย มีกระดาษก็เลยพับนก แล้วก็ทำเป็นโมบายเล็กๆค่ะ ไปให้เด็กคนหนึ่ง เชื่อไหมคะ ตั้งแต่วันนั้นที่เริ่มต้นมา มันกลายเป็นงาน อดิเรกที่เป็นงานประจำไปเลยนะคะ พอเอาไปให้เด็กคนนั้นนะคะ วันเกิดแค่นั้นละค่ะ เพราะว่าเด็กๆรู้ไหมคะที่นี่เขาจะชอบ อ่า sleep over อ่า เขาจะชอบไปนอนที่บ้านเพื่อนๆกัน แล้วเขาเห็น พอเขาเห็นเสร็จเขาก็ไปบอกแม่ ว่าเขาอยากได้ คนอื่นๆเขาก็สอบถามว่าใครเป็นคนทำมาเรื่อยๆนะคะ จากนั้นเสร็จคนก็มาขอให้ทำให้ทำให้ ตอนแรกๆก็ทำให้เฉยๆนะคะ นะคะ แต่เขาก็ให้เงินมา เราก็เลยเออโอเคเอาก็เอานะคะ เพราะว่ามันก็ใช้เวลาใช้กระดาษด้วย มันก็เริ่มเยอะมากขึ้นมากขึ้นค่ะ เลยตั้งเลยจำเป็นจะต้องตั้งราคา เพื่อที่จะให้ เพื่อที่จะ ง่าย เพราะว่าฝรั่งเนี่ยก็คือถ้าถ้าซื้อก็คือซื้อนะคะ ก็คือ ชอบก็คือชอบนะคะ คือพอทำเนี่ย ตอนแรกก็ทำแค่อันเล็กๆนะคะ แค่ประมาณนี้ค่ะ เล็กๆนะคะ ให้เด็กๆ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วสิคะ ตอนนี้ไม่ใช่ให้แค่เด็กๆนะคะ ตอนนี้ให้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ด้วยที่เขาเอาไปตกแต่งบ้านนะคะ เมื่อวันก่อนตัวนี้ค่ะ ไม่ใช่วันก่อนแล้วเนี่ยอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ เขาให้ไปที่บ้านเขา แล้วก็ให้เข้าไปดูเฟอร์นิเจอร์อะไรทั้งหมด แล้วก็ให้ช่วยดีไซน์สี แล้วก็ขนาดนะคะ ว่าควรจะควรจะเป็นขนาดไหนยังไงนะคะ แต่ตัวเองไม่ใช่ดีไซเนอร์ไม่ใช่ interior นะคะ แต่ว่า เองก็ ไม่ไม่ คือ ก็ทำนะคะ ก็ไปดูให้เขานะคะ ก็ช่วยกันคิด แล้วก็ดูว่าเขาชอบ ลักษณะบุคลิกเขาแล้วเขาชอบโทนสีอะไรยังไงบ้าง เขาก็จะพูดให้ฟัง จากนั้นเสร็จเราก็จะเอามา ประยุกต์ปรับปรุงนะคะ ว่า จะทำสีอะไรได้บ้างนะคะ ในการพับเนี่ย บางคนถามว่าอุ้ยจะคุ้มไหม เชื่อไหมคะว่าถ้าคนไม่เกี่ยงเงินเกี่ยงงานเกี่ยงอะไรทั้งสิ้นนะคะ มันคุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการพับเนี่ย มันทำให้สร้างสมาธิ ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าปกติตัวเองเนี่ยจะชอบอ่านหนังสือหรือว่าทำงานฝีมือปลูกต้นไม้ทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับงานฝีมืออยู่แล้ว และตัวนี้เนี่ย พอยิ่งได้ทำเยอะๆ แต่ก่อนอะทำทำพับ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 เก็บไว้เยอะมากเลยนะคะ ก็ไม่ได้เอาไปให้ใครอะไรทั้งสิ้น แต่พอตัวนี้ อ่าพอได้ทำตัวนี้เนี่ย มันก็สบายใจตัวเองด้วยนะคะ เรา ถามว่ามันคุ้มไหมที่ทำแล้วก็พับกว่าจะได้แต่ละตัวแล้วมันแล้วจะได้กี่บาทกัน นะคะ ถ้า เราลงรายละเอียดว่ามันจะได้ กี่บาทคุ้มไหมนะคะ บางทีทำความสะอาดอาจจะคุ้มกว่าก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้สำหรับตัวเองคุ้มมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามัน มันช่วยได้เยอะในเรื่องของ อ่า ความผ่อนคลายและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตอนนี้มันไม่ใช่แค่งานอดิเรกนะคะ มันเป็นงานอดิเรกที่สร้างรายได้ได้เลยนะคะ เพราะอะไรเนี่ยไหมคะ เพราะว่า ไอ อันนึงเนี่ย คือเวลาทำอะไรเนี่ยจะชอบคิดเป็นเงินไทยค่ะ แล้วมันจะทำให้เรามีกำลังใจ แล้วก็คิดถึงบ้านเมืองเราว่าที่เมืองไทยเราทำงานชั่วโมงหนึ่งก็ได้สองสามร้อยเองนะคะ แต่ที่นี่ทำงานชั่วโมงหนึ่งก็ได้ตั้งตั้งเยอะนะคะ ถึงแม้ว่าพับกระดาษตัวนี้มันจะใช้เวลานาน แต่อย่างน้อยมันก็ได้เงินคุ้มค่านะคะ อ่าอันเล็กๆนะคะ ถ้าอันเล็กๆก็ตกอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยถึงพันนะคะ ถ้าเป็นอันใหญ่แบบเนี้ยโมบายใหญ่แบบเนี้ยที่เขาสั่งเนี่ยมันหลายร้อยตัวนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่พัน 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 ห้าพัน เงินไทยเรานะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าอันที่ใหญ่สุดที่ทำเลยนะคะ หกร้อย เก้าสิบเก้า ตัวได้นะคะ ตัวนั้น อยู่ที่ประมาณ ประมาณ เก้าพัน ค่ะ นะคะ ก็ใช้เวลานานนะคะ หกร้อยเก้าสิบเก้า ตัว แต่ตอนคือทุกทุกครั้งที่ทำเนี่ยก็คือจะ ไม่เร่งรีบนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆ อย่างวันนี้นะคะ ตื่นเช้าขึ้นมา ทำความสะอาดบ้าน ทำอะไรอาหารเช้าอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มานั่ง แล้วก็ ขี่ ก็มานั่งแล้วก็พับนี่แหละค่ะนะคะ พอพับคือเราจะทำคือเราจะทำแค่ช่วงที่เราว่างเท่านั้นนะคะ หรือว่าช่วงที่อยากจะพักผ่อน เพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งว่าจะไปหา ใบไม้ใบหญ้ามาทำกระทงซะหน่อยค่ะ คิดอยากลอยกระทง เดี๋ยวจะชวน อาแฟนไปลอยกระทง เพราะว่าเดี๋ยวบ่ายๆเย็นๆก็เด็กๆผีน้อยก็จะออกมาเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็จะเตรียมอ่าสวีทไว้ให้เขา ก็จะเตรียมพวกขนมไว้ให้เด็กๆนะ เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวนั้นด้วย วันนี้ก็เลยพับนกนิดนึง สักชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนที่ ก่อนที่จะทำอย่างอื่น ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่อยากเข้ามาคุย กับ ทุกๆคนนะคะ ว่า ทำอะไรก็ได้ที่เรามีความสุข บางทีถ้าเราคิดถึงเรื่องเงินเยอะเกินไป มันก็อาจจะทำให้เราเหนื่อยได้ แต่บางทีสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำนั่นแหละค่ะ มันจะสามารถกลายเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ให้เราโดยอัตโนมัติโดยไม่รู้ตัวจริงๆนะคะ เดือนเดือนหนึ่งได้เยอะค่ะ กับทำนกบางทีเนี่ยไม่ต้องทำงานเลยก็ยังได้เลยนะคะ ว่า มันได้ดีจริงๆค่ะ ไม่ได้พูดเล่นนะคะ ถ้าใคร ว่างๆนะคะ ลองทำดูค่ะ เอาไปให้คนเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็ เพราะว่าฝรั่งจะชอบงานฝีมือนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้มีในออเดอร์อีก หนึ่ง ตัวนี้หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกสี่โมบายค่ะ มีแต่อันใหญ่ๆเลยนะคะ แต่ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าอีกสองอันเขาอยากได้คริสต์มาสก็คืออีก เดือนเดียวสองเดือนเดือนกว่าๆค่ะ ก็คงทันค่ะ เพราะว่า ทำเสาร์อาทิตย์ อ่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ เพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาน่ะมีค่ะ แต่ว่าแค่มันเหนื่อยนะคะ ไม่ใช่ไม่มีเวลา เวลามีตลอดเวลาเลยค่ะ แต่ว่าแค่มันเหนื่อย บางทีทำงานมา แปดชั่วโมงเสร็จแล้ว อพออีกงานหนึ่งเขาต้องการให้ไปช่วยก็ต้องไปอีกค่ะ ก็บางทีก็ตกไปสิบชั่วโมงถึงสิบสองชั่วโมงด้วยงานนะคะทำไป มีงานให้ทำก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้พับนก จะได้พับจริงๆก็วันเสาร์วันอาทิตย์อะค่ะนะคะ แต่ก็ คือทุกอย่างถ้าเราไม่ อ่าทำให้จิตใจเราวุ่นวาย มันก็ไม่ได้ดูเหมือนเยอะแยะวุ่นวายว่ามันเยอะแยะวุ่นวาย ทุกอย่างมันเกิดอยู่ที่สมองของเรานะคะ ว่าเราจะคิดให้มันวุ่นวาย หรือให้มันยุ่งยาก หรือให้มันง่ายๆ ขึ้นอยู่กับเราจริงๆนะคะ ทุกอย่าง ถ้าเราอยากจะให้มัน ง่ายมันก็ง่ายค่ะ เดี๋ยววันนี้พับวันหน้าเดี๋ยวมา ให้ดูนะคะ อ้าว บางคนอาจจะเห็นแล้ววิธีการทำนะคะ แต่ตัวนี้จะพิเศษหน่อย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีไม้ของเขาเอง เขามี เปลือกหอยของเขาเองด้วยที่จะให้เราร้อยใส่เข้าไปอะไรที่ ไม่มี คนอื่นที่มีนะ เดี๋ยวให้ดูตอนทำอีกทีหนึ่ง วันนี้แค่อยากจะมาทักทายเซฮายเพื่อนๆวันลอยกระทงนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนค่ะ แล้วก็คนที่อยู่ต่างประเทศก็ Happy Halloween นะคะ ผีคงออกเพ่นพ่านเยอะแยะไปหมดนะคะ อย่าลืมเอาภาพงานลอยกระทงมาฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ